สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกันกับคุณปิงประกิตนะคะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ได้เวลาขึ้นจริงหรือยังคะเซ็ตสำหรับรอบนี้
ไม่จริงนะครับดูแล้วความเสี่ยงเยอะมาก
<laughs>
มีโอกาสลงอีกนะครับ ดูทรงแล้วเหนื่อย นะครับ เพราะว่านี่เรายังไม่ได้ไปถึงจุดที่แย่ที่สุดนะ จุดที่แย่ที่สุดก็คือรัสเซียก็ ลุยเข้า ยูเครนเต็มเหนียวนะฮะนี่ยังไม่ไปถึงจุดนั้นเลย ตอนนี้เขาแค่เริ่มอพยพนะฮะพลเมืองกันแค่นั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องเตรียมรับมือกับศึกใหญ่ นะครับ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวอีกไม่นานรัสเซียก็ต้องบดขยี้ยูเครนให้ราบนะครับ เพื่อ บีบให้ยูเครนต้องยอมนะครับ นั้นมาคงกดดันหุ้นเยอะนะครับ
ค่ะ อืมจะหลุดนี่ก็อีกนิดนึงก็จะหลุด1,600นะคะบ้านเรา
ก็ มีความเสี่ยงที่จะมา test 1,600ครับ
ค่ะ
ก็ เตรียมรับมือ <laughs> ในระยะเวลาอันใกล้ในอนาคตข้างหน้า ถ้าไม่ลงมาก็ดีนะครับ แต่ผมคิดว่าเสี่ยงมากนะครับ
ค่ะ ก็แนวรับน่าจะเป็น1,600ได้ไหมคะรอบนี้
ใช่ครับใช่
ค่ะ นะคะ ส่วนตลาด S&P 500ล่ะคะ ลงเหมือนกัน
S&P 500 ผมเชื่อว่าวันนี้มีโอกาสเด้งนะ
อ่า
ครับ แต่ว่ามันเป็นการเด้งเพื่อเตรียมลงนะครับ อย่างที่บอกว่าสถานการณ์รัสเซียยูเครนยังไปไม่ถึงจุดที่หนักที่สุดนะครับ ก็วันนี้คงเด้งก่อน ถ้าใครอยากจะเก็งกำไรระยะสั้นอาจจะเป็น call DW ผมว่าทำได้นะครับ ก็จะเป็น call DW ตัว SPX NDX ได้เลย เพราะเมื่อคืนลงหนักนะครับ แต่ถ้าจะมา call SET 50เนี่ยมันวันนี้ มันดูเสี่ยงลงมากกว่านะครับ ก็ใน SET 50ผมว่าเห็นด้วยกับหน้า short หรือหน้า put น่าจะดีกว่านะครับ
ค่ะ แต่ว่าก็เป็นการเล่นสั้นในฝั่งของตัว S&P 500 นะคะ เด้งเล่นเด้งเท่านั้นนะคะ
ครับ
ส่วน Set 50 ลงก็มีdownside จำกัด
ใช่ครับ
ค่ะ นะคะ ได้ค่ะ ก็ยังคงเป็นปัจจัยเสี่ยงหนักเลยใช่ไหมคะตอนนี้ ส่วนน้ำมันที่ขึ้นนี่ไม่ได้ช่วยพยุงหุ้นกลุ่มพลังงานให้ดันเซ็ตได้เลยเหรอคะ
ไม่ก็ไม่นะ ผมว่าก็อย่างมากก็แค่ตอนนี้ผมพลังงานคือไม่ได้ลง นะครับ คือเรื่องขึ้นเนี่ย มันไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นแรงซื้อมันไม่มีนะครับ แต่ลงไหมว่าไม่ลงเพราะคนยังมีพอร์ตพลังงานไว้สำหรับ hedging port นะครับ แต่ดังนั้นมันก็เลยไม่ได้เป็นตัวช่วยอะไรตลาดเลยนะครับ
ค่ะ
ตลาดหุ้นไทยผมว่ายังมีความเสี่ยงที่จะโดนเทขายอีกก็ผมว่าเปิดหน้า put เปิดหน้า short ไว้ดู safe
ค่ะได้ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ คุณปิงคะสำหรับกลยุทธ์ในเช้าวันนี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
คุณปิงประกิตนะคะ กลยุทธ์นะคะ ก็สำหรับตลาดหุ้นบ้านเราเล่นลงน่าจะดีกว่านะคะ ก็ SET 50นะคะ แต่ว่า downside ก็ค่อนข้างจำกัดนะคะ อยู่ที่บริเวณ 1,600 จุดที่จะเป็นแนวรับนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องเล่นสั้นค่ะนะคะ เล่น short นะคะ SET 50นะคะ ถ้าเป็น DW นะคะ S5028P2206A นะคะ ค่า gearing 9.8 sensitivity 0.9 ส่วนตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศที่ลงมาค่อนข้างหนักเป็นจังหวะของการเข้าไป long call นะคะ แต่ว่าเป็นการ rebound เท่านั้นเล่นเด้งในระยะสั้นเหมือนกันค่ะนะคะ S&P 500 Index สามารถ long call ได้นะคะ SPX 28C 2206A นะคะ ค่า Gearing 14.2 Sensitivity 0.22 นะคะ ก็เป็นการเล่นเก็งกำไรเด้งจากการที่ลงมาค่อนข้างเยอะเป็นกลยุทธ์นะคะสำหรับตัวของ DW ในช่วงนี้นั่นเองนะคะ ใครเทรด DW อยู่แล้วเลือกหมายเลข 28 Macquarie ใครไม่เคยเทรดเลย สแกน QR Code ปุ่มจอรับบทวิเคราะห์ฟรีเลยนะคะ แล้วก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางทางเว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com.